บ้านอุ๊ยศรีมีงานสลากเจ้า วันนี้อุ๊ยศรีไปตานก๋วยสลากมาแล้ว แต่ว่าวันดาลูกหลานมาเต็มบ้านเลย มาจ้วยกั๋นห่อกั๋นดาม่วนขนาด เดี๋ยวอุ๊ยจะค่อยๆ ลงคลิปหื้อผ่อเน่อ รับประกันความสนุกแน่นอน ฝากติดตามเลยเจ้า แต่อุ๊ยบ่ได้ดาวันเดียว อุ๊ยดา 2 วันก่อนเน่อ <laughs> ฮ่าๆๆ อันนี้จะปายอดไปผ่อเมื่อวันพัด อุ๊ยไปซื้อครัวใส่สางใส่ต้น โอ้ วันนี้ขอยกหื้อเป๋นวันดาแหมวันเต๊อะ เพราะว่าอุ๊ยไปกาดไปแวะสามร้านก่อนนะ สามร้านค้าเน่อเจ้า บ่ใจ้ 3 ล้านบาท ฮ่าๆๆ ทุกคนผ่อเอาเต๊อะเน่อว่าอุ๊ยซื้อหยังใส่ต้นพ่องนะ อุ๊ยแป๋งต้นรอบนี้ถวายตานไปตังหน้าเจ้า หันก่อ อุ๊ยเอาไฟแช็กใส่ซ้าตวย คนดังอย่างอุ๊ยตึงบ่พลาดไฟแช็กแน่นอน อุ๊ยบ่เก่งเลข อุ๊ยขอใส่เครื่องคิดเลขมาตวยเน่อ ฮ่าๆ ไปทุกคนไปจ่ายตานกั๋นเจ้า ร้านนี้อุ๊ยก็ได้ครัวบ่าเล็กจิ๊กจ๊อก แป้งหวี สมุดปากกา เข็มเย็บผ้า ไปกั๋นต่อร้านตี้สองเน่อทุกคน ร้านนี้เปิ้นขายหมู่ครีมหมู่แป้ง ขายผงซักผ้า ขายมาม่าตวย ร้านตี้อุ๊ยไปแวะวันนี้นะ อยู่ตางเดียวกั๋นหมดเน่อ แต่ละร้านก็ขายครัวต่างกั๋นเจ้า ก็เลยต้องแวะหลายร้านหน้อย ร้านนี้อุ๊ยก็ได้สบู่ ยาสระผม ผงซักผ้า แล้วก็มาม่าเจ้า วันนี้ลูกใป๊อุ๊ยมาตวยเน่อ มาซื้อของกิ๋นของตานตวยกั๋น อุ๊ยจ่ายสตางค์แล้วนะ แต่ข้างนี้เปิ้นมีกาด อุ๊ยขอเตียวไปกาดกำเดียวเน่อ อุ๊ยไปซื้อเจี๊ยะเจ้า ตี้นี่เปิ้นขายเจี๊ยะถูกขนาด ถุงบ่าเล็กบ่าเล่น สามถุง 50 บาทอะนะ เจี๊ยะเจ้า วิถีคนดังไฟ ไปกั๋นต่อร้านตี้สามเน่อ อุ๊ยมาจับต๋าใส่ซ้าหน้อย ต๋อนอยู่ร้านแรกก็ลืมกึ๊ดไป ว่าจะตานหื้อผีต๋ายตวยนะ ร้านนี้อุ๊ยก็ได้ครัวนักขนาด เปิ้นมีขนมปี๊บแบ่งขาย สามถุง 50 บาท อุ๊ยก็จะซื้อไปตานตวยเจ้า แล้วก็มีชูรส รสดีซองน้อย มีปลากระป๋อง มีวุ้นเส้น มีน้ำต๋าล มีเครื่องครัวหลายอย่างเลยนะ โอ้ อุ๊ยก็ได้มาเต็มซ้าเต็มรถเลยเจ้า อันนี้ยังบ่รวมของกิ๋นตี้จะเลี้ยงกั๋นวันพูกเต๊อะเน่อ เอา ลูกหลานจะมาบ้านหลายเหีย จะเอาหยังมาสู่เขาดีเนี่ย พออุ๊ยปิ๊กมาเถิงบ้าน ลูกบ่าวก็ขูดบ่าป๊าวหื้อละ อุ๊ยจะห่อขนมจ๊อกตวย อันนี้เป๋นไส้ตังในมันเน่อ อุ๊ยก็มาคั่วไส้ตังในรอละเจ้า เนี่ยทุกคน คนเฒ่าเยียะหยังจ๊า ก็เลยจะต้องเตรียมต้องดาหลายวันเน่อเจ้า ไปกาดปิ๊กมา อุ๊ยก็มากอตองแหมนะ แล้วก็เตรียมอ้อยเตรียมกล้วยตวย ส่วนวันพูกคลิปวันดาถ้าผ่อเน่อ ว่าอุ๊ยศรีจะเอาหยังมาสู่มาเลี้ยงลูกหลาน ฝากติดต๋ามตวยเน่อเจ้า